สวัสดีครับ ผม Rin เอง ในช่วง 4 วันก่อน ณ เวลาที่ผมกำลังตัดคลิปนี้อยู่นะ ทางโฮโยนั้นได้ทำการปล่อย MV Nameless Face เวอร์ชันญี่ปุ่นมา ที่ร้องโดยคุณโยโซบิ ก็คนร้องเดียวกับเวอร์ชันอังกฤษนั่นแหละ ซึ่งก็สามารถเข้าไปฟังได้นะครับ ที่ช่องโฮโยแฟร์ซึ่งวันนี้เราไม่ได้จะมาพูดถึงเพลง แต่เราจะมาพูดถึง MV ที่เรียกได้ว่าน่าจะมี spoil อยู่ประมาณหนึ่งเลยสำหรับเนื้อเรื่องในอนาคต เราก็จะมาแนวแบบว่าแกะ MV แล้วก็ตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในอนาคตของ amphoreus ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกาวบ้างเนาะ โดยช่วงต้นของคลิปนั้นเราก็จะมาดูของทาง MV ของ Nameless Face เวอร์ชันญี่ปุ่นว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และช่วงท้ายเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับทฤษฎีนะ โอ้ แล้วก็เรื่องนี้ห้ามลืมพูดเลย <coughs> ต้องขอขอบคุณสำหรับคลิปที่แล้วด้วยนะครับ คือตอนที่ผมอ่านเนี่ยวิวมันก็ไปประมาณ 400 แล้ว ซึ่งตอนที่ผมตัดคลิปอะผมก็คิดว่า มันก็น่าจะไม่เกินประมาณ ถ้าผมให้มากสุดก็แค่ 100 วิวอะแต่ว่าพอมาทำจริงๆแล้ว ได้ 400 วิวผมก็รู้สึกเฮ้ย ทำไมเยอะจังอะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม ก็ต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับ พอเห็นวิวมันเยอะแบบนี้แล้วก็ชื่นใจขึ้นมาเลย มีกำลังใจในการทำคลิปต่อเลยครับผม มา เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เราก็เข้าสู่คลิปกันได้เลยดีกว่า เชิญรับชมครับ โดยพอเปิดมาซีนแรกนะครับ เราก็จะได้เห็นถึงรูปปั้นหินต่างๆ ที่กำลังระเบิดหรือแตกสลายออก ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหล่าไททันหรือไม่ก็เป็นพวกบริวารของไททันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะได้เห็นสิงโตของพี่ไมเดย์นั้นกำลังร่วงหล่นจากท้องฟ้า พร้อมกับขนนก ซึ่งตรงนี้เราจะเอาไว้พูดในภายหลัง ต่อจากซีนเมื่อกี้ก็จะมีเด็กน้อยคนหนึ่งนั้นกำลังยืนดูซากปรักหักพังของไททันนั้นกำลังร่วงลงสู่พื้น ซึ่งเด็กคนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวแทนของใคร แต่ตามความคิดแล้วน่าจะเป็นตัวแทนของตัวเราที่เป็น MC ผู้หญิง นั่นก็คือสเตลเล่นั่นเอง ก่อนที่เด็กสาวคนนี้จะเดินผ่านซากปรักหักพังต่างๆของรูปปั้นหินที่ร่วงลงสู่พื้นเมื่อตะกี้นี้ ก่อนที่จะมีบางสิ่งบางอย่างนั้นทะยานตัวออกมา ซึ่งมันก็คือนกฟีนิกซ์ไฟ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวแทนของใครหรือเป็นอะไร ซึ่งมันอาจจะหมายถึงเชื้อไฟของเหล่าไททันก็ได้ แล้วพอฟีนิกซ์ตัวนี้บินขึ้นสู่ท้องฟ้า เราก็จะได้เห็นตัวแทนต่างๆของเหล่าวีรชน ซึ่งคนแรกก็น่าจะเป็นไฟนอลตามภาพ แล้วก็สิงโตสีแดงที่เป็นไมเดย์ แล้วก็ทีริบี้ แล้วเราก็จะได้เห็นมังกรของแคสโตลิสที่น่าจะโผล่มาในแผ่นหน้าแน่ๆ แล้วก็ต้นไม้แห่งชีวิตที่ผมมั่นใจอยู่ประมาณนึงว่ามันน่าจะเป็นต้นไม้ต้นนี้แหละ ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นหุ่นเชิดของอาเกรียพร้อมกับแมวดำที่เป็นหนึ่งในผู้สื่อสายเลือดโลหิตเหมือนกัน ซึ่งเราก็เคยเห็นหน้าเธอไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งเธอมีชื่อว่าไซเฟอร์หรือซิเฟอร์นั่นเอง ซึ่งก็น่าจะโผล่มาใน patch หน้าหรือไม่ก็อีก patch หนึ่งอะนะ หลังจากนั้นก็จะได้เห็นนกฟีนิกซ์ที่บินขึ้นมาพร้อมกับวงแหวนที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร พร้อมกับเหล่าไททันที่กำลังตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะมีมือยักษ์ขึ้นมากำนกฟีนิกซ์ไว้ แล้วพวกเหล่าไททันหรือพวกเหล่าบริวารของไททันนั้นก็จะเริ่มเคลื่อนไหว และดูเหมือนว่าเป้าหมายของพวกมันก็คือต้นไม้แห่งชีวิตนั่นเอง ซึ่งเท่าที่ผมไปอ่านมานะ ดูเหมือนว่าต้นไม้แห่งชีวิตอันเนี้ยมันจะเป็นแหล่งพลังงานนะ เท่าที่ผมไปอ่านมาคร่าวๆ แล้วเหล่าพวกไททันนั้นก็จะเริ่มพุ่งเข้าใส่ต้นไม้แห่งชีวิต โดยเหล่าวีรชนนั้นก็ดูเหมือนจะต้องมีหน้าที่ในการปกป้องต้นไม้แห่งชีวิต โดยพี่ไมเดย์นั้นก็เล่นวิ่งใส่คนแรกเลย โอ้สมกับเป็นพี่ไมเดย์จริง โดยเหล่าวีรชนนั้นก็จะได้ทำการต่อสู้กับเหล่ารูปปั้นหินที่น่าจะเป็นไททันหรือไม่ก็บริวารไททันนี่แหละ แต่ดูเหมือนว่าจำนวนมันจะเยอะเกินไป แล้วก็เริ่มปีนป่ายต้นไม้แห่งชีวิต หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำลาย ซึ่งดูเหมือนว่าเหล่าวีรชนนั้นจะสามารถสู้กับเหล่าไททันได้ แต่ว่าต้นไม้แห่งชีวิตนั้นก็พังเสียแล้ว แล้วเราก็จะกลับมาฉากแรกของ MV ซึ่งตรงนี้ครับ stop เลย เราจะเห็นทิลิบี้คนหนึ่งกับสิงโตของไมเดย์นั้นกำลังลงสู่ท้องฟ้า ซึ่งหนึ่งในทิลิบี้นั้นผมมั่นใจเลยว่าเป็นทิเลเน่แน่ๆ จากตัวอย่างก่อนที่โฮโยได้ปล่อยมา เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู
Tribbie, see you tomorrow.
ใช่ใช่ไหม ว่าน้องแกไม่รอดแน่เลยว่ะ ส่วนสิงโตไมเดย์อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่แกนะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าพี่แกก็เป็นอมตะ หรือว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พี่แกเสียพลังอมตะไปก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นลูกไฟสุดท้ายนั้นร่วงลงสู่พื้นดินแล้วดับไปและจบ MV ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นใช่ไหมใช่ผมก็คิดว่ามันสั้นมากคือมันโคตรสั้นเลยแหละ แต่เอาจริงๆมันยังไม่จบหรอกเพราะว่าตอนนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับทฤษฎีในเรื่องในอนาคตนะก็ค่อนข้างอาจจะกาวหน่อยก็เราก็จะมาคุยเรื่องครับ ซึ่งหลังจากดู MV แล้วเท่าที่ผมคิดนะในอนาคตอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่มีไททันนั้นได้มาบุกยังเมืองโอเคมาและเล็งต้นไม้แห่งชีวิตเอาไว้ ซึ่งก็ตาม MV แล้วต้นไม้เนี่ยก็จะพัง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าสูญเสียพลังไปหรือเปล่าสำหรับวีรชน ซึ่งที่ดูแล้วก็จะมีทิเลเน่กับสิงโตไมเดย์ที่หลงจากท้องฟ้าใช่ไหมซึ่งทิเลเน่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ พี่สิงโตไมเดย์เนี่ยแปลกเพราะว่าพี่แกเป็นอมตะใช่ไหมแล้วอะไรจะทำให้พี่แกคนนี้ตายได้ล่ะ ก็ต้องมาดูกัน ส่วนมีนาคือตอนที่เราเล่นแล้วเราเจอไททันโอโลนิกเนี่ยไอไททันแห่งกาลเวลาน่ะ คือพอเราหยิบกล้องถ่ายรูปของมีนาออกมาถ่ายปุ๊บพี่แกก็เรียกแม่เลยใช่ไหม คือสิ่งแรกที่เข้ามาในหัวผมเลยนะคือ มีนาเป็นแม่ของไททันชัวร์แต่ก็ไม่มีอะไรสามารถการันตีได้สักทีเดียว ก็ต้องรอดูไปกันนะ ซึ่งตอนที่ผมไปส่องมาเนี่ย ก็มีหลายทฤษฎีเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยนะ ทั้งไฟนอลจะเป็นบอสตัวสุดท้ายที่เราได้สู้หรือเปล่า ทั้งมีนานั้นจะเป็นหนึ่งในวีรชนหรือเปล่า ก็มีเยอะแยะเนาะ แต่ไอ้ไฟนอลนี่ที่เป็นบอสตัวสุดท้ายก็น่าสนใจนะ เพราะมันจะเป็นเหมือนกับพี่เควินจาก Honkai Impact 3เลย ก็หลังจากนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวสำหรับทุกคนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นช่องของใครอีกช่องหนึ่งไปหรือเปล่า ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าดูถึงตอนนี้ ก็ นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับลิ้นพันหมดแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากบอกก็ได้ครับ จะได้ทำออกมาเยอะๆเลยครับผม แล้วก็ต่อจากนี้ก็ อ๋อผมเกิดลืมไปเลย เมื่อไหร่แคทเทอริสจะเข้าตู้